สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ที่เคารพรวมถึงเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวแอนบุตรเงินคณะศึกษาศาสตร์ วันนี้นะคะก็จะขอรับบทเป็นพิธีกรสาว1วัน เพื่อจะพาท่านผู้ชมนั้นไปทำความรู้จักกับการศึกษาปฐมวัยของประเทศญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย เหตุผลของการเลือกประเทศนี้ เพราะทางการศึกษาของประเทศญี่ปุ่นอยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับมาตรฐานสากล และในประเทศญี่ปุ่นเขายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ความคิด และพัฒนาทางด้านอารมณ์ ผ่านกระบวนการทางการเล่น จึงทำให้เด็กในประเทศเขากล้าแสดงออกและเป็นเด็กที่กล้ายอมรับผิด ที่ตั้งของประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกของทวีปยูเรเซีย อยู่ในบริเวณที่เรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ หรือเอเชียตะวันออก ล้อมรอบไปด้วยมหาสมุทรแปซิฟิก ทะเลออคอตสก์ ทะเลญี่ปุ่น และทะเลจีนตะวันออก ปลายสุดทางตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นก็คือเกาะมินะมิโทชิมะนั่นเองค่ะ การจัดการศึกษาของประเทศญี่ปุ่น แบ่งออกได้เป็น 2 หัวข้อใหญ่ดังนี้ 1. โรงเรียนอนุบาล รับเด็กอายุตั้งแต่ 3-5 ปี แบ่งกลุ่มตามอายุก็คือ กลุ่มที่ 1 อายุ 3 ปี กลุ่มที่ 2 อายุ 4 ปี และกลุ่มที่ 3 อายุ 5 ปี และมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายและจิตใจของเด็กให้เจริญควบคู่ไปพร้อมกัน 2. สถานที่รับเลี้ยงเด็ก เด็กที่พ่อแม่ออกไปทำงาน โดยเฉพาะเด็กที่มาจากครอบครัวที่เขายากจน ซึ่งใช้เวลาการเลี้ยงดูวันละ 8 ชั่วโมงเลยนะคะ เด็กจะมาที่สถานที่เลี้ยงเด็กประมาณ 8:30 และกลับบ้านเวลา 4:30 นั่นเอง จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นอกจากนี้หลักสูตรการสอนระดับชั้นอนุบาลของประเทศญี่ปุ่น ยังไม่เน้นวิชาการอย่างเดียว แต่เน้นความสำคัญที่จินตนาการและการเล่น โดยถือว่าการเรียนนั้นเพื่อให้รู้ไม่ใช่เรียนไปเพื่อสอบ มีวิชาเรียนเพียง 6 ด้านคือ พารานามัย สังคมศึกษา ธรรมชาติศึกษา ภาษา ดนตรี และจังหวะ และการวาดภาพ งานฝีมือนั่นเอง ในส่วนของของเล่นในชั้นเรียน ก็เน้นให้เด็กเล่นแต่ชิ้นที่เรียบง่าย และกระตุ้นให้เกิดจินตนาการ เช่น การต่อบล็อก การวาดภาพศิลปะ เป็นต้น เราจะเห็นได้ว่าการสอนเด็กอนุบาลในญี่ปุ่นนั้น จะต่างจากการสอนในไทยมากๆ ที่ให้เด็กนักเรียนนั่งบนโต๊ะ พยายามให้เด็กอ่านหนังสือให้ได้ จำให้ได้เพื่อสอบเข้าชั้นป.1 นั่นเอง ค่ะ ต่อไปก็มาถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบกันแล้วนะคะ หน่วยงานที่รับผิดชอบการจัดการศึกษาในระดับนี้ เป็นหน้าที่ของจังหวัด ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค โดยมีคณะกรรมการศึกษาจาก2จังหวัด มีหน้าที่ในการบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยงานที่รับผิดชอบ กระทรวงศึกษาธิการ วิทยาศาสตร์การกีฬา และวัฒนธรรม รับผิดชอบดูแลโรงเรียนอนุบาลของรัฐ ที่ท้องถิ่นหรือจังหวัดดูแลรับผิดชอบ และโรงเรียนอนุบาลเอกชน โดยกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงสงเคราะห์ ดูแลรับผิดชอบสถานรับเลี้ยงเด็ก โดยมีการกำหนดมาตรฐานอย่างต่ำของสถานวัดเลี้ยงเด็กนั่นเอง
นโยบายและแนวคิดการศึกษาปฐมวัย ในญี่ปุ่นมีหน่วยงานทำหน้าที่ดูแลและดำเนินการเกี่ยวกับการศึกษาปฐมวัยสองกระทรวง และหนึ่งกระทรวงสำนักงาน แต่หน่วยงานที่ทำหน้าที่กำหนดนโยบายและแนวคิดของการศึกษาปฐมวัย คือกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการญี่ปุ่นเห็นว่า การศึกษาให้เด็กสนุกสนานปฐมวัยในโรงเรียนอนุบาลเป็นการเสริมสร้างพื้นฐานการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตทั้งในระดับโรงเรียนประถมศึกษา จนเด็กสามารถศึกษาระดับที่สูงขึ้น กระทรวงได้ทำการกำหนดเมื่อคุ้นเคยแนวทางการเรียนการสอนแบบกว้างๆ โดยไม่ละเอียด รับฟังเรื่องเท่ากับระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ค่ะ ต่อไปเรามาชมวิดีโอการสอนเด็กปฐมวัยของประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าคนประเทศญี่ปุ่นนั้นเขาฝึกเด็กให้มีความกล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออก เด็กเล็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยที่พ่อแม่และผู้ปกครองคอยดูอยู่ห่างๆ จึงทำให้ประชากรในประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นคนมีระเบียบวินัย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ